กินนะวิตามิน
เอาเลยครับ
ว่าป๋ามันราคาทุน
เฮ้ย
จ๋า
ช้าไง
จะเรียกเฮ้ย
อบรมก่อน อบรมผมนิสัย ได้ข่าวว่านิสัยเสียมาก
พระรู้นะ
พระที่ไหนรู้
เดี๋ยวพี่โนพี่ดนัยมา
เถียงโดนไหมเดียวจุบปากนะตบปากนะ
เฮ้ยกูเดี๋ยว
เนี่ยตบปากนะเถียงนะเถียงนะเถียงตบปากเลยนะ
โอ้ยกูเจ็บกูนะเนี่ย
มันจะเจ็บได้ไง
โอ้ยทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเหอะ
เจ๊เพิ่งเจ๊อย่าเพิ่งเถียงดิอย่าเพิ่งเถียงดิ
อ่าฮะ
เจ๊อย่าเพิ่งพูดดิ
อยากเถียงอยากเถียงอยากเถียง
เจ๊อย่าเพิ่งดิ
ทำอย่างนี้นะ
อยากเถียงฟังก่อนฟังก่อน ฟังครูอบรมก่อน
ฟังก่อนเจ๊ฟังก่อน
ทำไมถึงฉี่ส่ง
ฉี่อะไรส่ง
เมื่อคืน
โอ้โห กูไม่ได้มักง่ายอย่างนั้นเลยนะ
เมื่อคืนฝนตกตกขี่รถพรม
โอ้โห พูดจาอย่างนี้นะ
สาบานไหม
สาบาน
อามามา
พี่โนดจะมาแล้วมาเลย
เอามือหนูมา มา เมื่อคืนใครขี่รถพรม
โอ้ยบีบกูเจ็บเล
เอาบิดทำไมบิดเอาทำไม
ย ชิบหาย
นี่นะไม่ยอมไม่ยอมสาบาน
มึงตายแน่เลยบ้านนู้นกวักเรียกกูแล้ว
ไม่ยอมสาบาน
เฮ้ย กูทำตัวกูรู้ดีนะพ่อแม่กูก็ยังอยู่
ไม่ยอมสามาสาบานดินี่
กูไม่สาบานกับมึงหรอก
นี่เห็นไหมเมื่อคืน
เฮ้ยเดี๋ยวตำรวจมากันเยอะ
เมื่อคืนเถียงเถียงเถียง
มึงทำกูอย่างนี้นะกูจะบอก
เอาไม้คาบเลย
พระสงฆ์รู้ด้วย
เมื่อคืนทำอะไรผิด ยอมรับมาดิ เมื่อคืนทำอะไรผิดยอมรับ
ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ กูเรียบร้อยนะ
เมื่อคืนปรากฏว่าฝนมันตก
เฮ้ยแต่งเรื่อง
อ่าออกไปฉี่ฮะ แต่ฉี่รถพรม
โอ้โห
เมื่อเช้าก็โลนคลิปทำโทษไปแล้ว แต่ไม่สำนึก ไปขโมยพิซซ่าใครมาก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ย พิซซ่าเขาวางไว้ขโมยมากินเฉยเลย
ชิบหาย
และใครกิน
โอ้โหยคนซื้อมาให้กูกินกันอะ
คุณครับ
ศักนินรัตดาวัฒนาดานมีนะ
เงียบฟังเลยเงียบฟังเลยไม่ต้อง
โอ้ยเดี๋ยวมึงทำกูอย่างนี้นะ คนแถวนี้กูจะแอบยิงอะ
ไม่ต้องมาสักนี้แล้ว
เออแถวนี้เนี่ย
เงียบฟังก่อนให้ฟังสอนไม่ให้เถียงให้ฟัง
พระสงฆ์ที่วัดพูดบอกไม่ใช่เลยนะไอ้คนเนี้ย
ให้ฟังไม่ได้ให้เสียง ให้ฟังไม่ได้เถียง
เออบ้านใต้ก็จะมากันเต็มเลยเพื่อนพี่โนด
ให้ฟังไม่ได้ให้เถียง ให้ฟัง ครูจะอบรมลูกศิษย์ก่อน ไปขโมยของใครเข้ามากิน
บ้านกูนะ กูก็รับผิดชอบ
ถามว่าไปขโมยของใครเข้ามากิน
มาถามทำไมล่ะ
ก็อยากรู้ไง
เออไม่ใช่คนบ้านฉันเลยนะผสมกับโอ้กับคนบ้านใต้อะ
เงียบปากไม่ให้เถียง
โอ้ยมึงมาเฉียงกูอย่างนี้นะ
ให้ไม่ได้เถียง ไม่ได้เถียง
มึงนะเดี๋ยวเหอะมากันเต็มกูจะให้ยิงมึงเลยเนี่ย
ไม่ได้เถียง เดี๋ยวก่อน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 
เดี๋ยวเหอะ
ไม่ได้ให้เถียง
จากนินรัตดาวัฒนาดันโห
เงียบปากไม่ต้อง หักดิหักดิเอาดิหัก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 
เฮ้ย มามาตีปากกูเจ็บมากเลย
หาว่ากูตีปากกูที่ตรงไหนวะ
น้ำบ้านนั้นเรา
ตีตรงไหนปากตีตรงไหนมาแทงปากเลย
เดี๋ยวมากันเต็มเนี่ย
ป้าทำไมต้องขี่รถ
เจ๊ต่อไป
กูไม่ได้ฉี่รถนะ กูไม่ได้คนมักง่ายอย่างนี้นะ
จะแทงก็กันกันเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันตบปากเนี่ย
เดี๋ยวมึงคนมาแอบยิงมึงเนี่ย พระสงฆ์สั่งคนบ้านใต้หมดละ
นี่นะฮะ แล้วก็มีคนซื้อของเขาลืมไว้ เขาซื้อพิซซ่ามาเขาลืมเอากลับ แล้วเขาก็เขาก็มาตามหา
อ่าเจ๊
เขาก็บอกว่าหมอปลาเห็นพิซซ่าไหม ผมก็นึกว่า FC ซื้อมาให้เขากิน ที่ไหนได้ นั่งกินของเขาเฉยเลย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยทนไม่ไหวนะเนี่ย
ทนไม่ไหวก็กลับไป
บ้านกูนะตำรวจจะมากันนี่บอกก็บอกกับพระสงฆ์แน่พระสงฆ์เรียกเราไปคุยอ่ะ
ไม่รู้กลับไป
เดี๋ยวเฮ้อะ
ไม่ทนแล้วก็กลับไป
เพื่อนพี่โนดอ่ะ
กลับไปหาไอ้เปียเลย
เฮ้ย
กลับไปเลย
เดี๋ยวเขาก็มาบ้านกูเขาไม่ไปไหนหรอก
ไอ้เปียมันรออยู่ไป
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเถียงทุกคำ
เดี๋ยว โอ้ยชีวิตจริงนะกูจะให้คนแถวนี้
เถียงทุกคำ
เขากวักมือเรียกเราตลอดเลย
แบมือมาดิ
ไม่แบนหรอกนะ
ไปอยู่กับไอ้เปียเลย เก็บข้าวเก็บของเลย
กูไม่เก็บ
ไปเก็บเสื้อผ้าจะย้ายบ้านแล้วคุณเนี่ย
เน้นอย่างนี้
ไปเลย
เจ๊จุกเจ้าวาสนาอยู่ เดี๋ยวก็มาแล้ว
อยู่ไหนล่ะ
เออไม่ต้องถามกูนะกูรู้
ก็อยู่ไหนอะ
กูรู้เด็ดเลย
ไอ้อยู่ไหนอะ
คนเฮียอย่างนี้ไม่ได้อยู่บ้านนี้เลยประสงค์พุทธิวัฒน์น่ะ
อยู่ด้วยกันมาตั้งนานแล้ว
โอ้ยเขาสับเลยนะที่วัดน่ะ
เออ กูไม่เห็นเลย
พอปีแล้วเนี่ย
เด้
เออ กูเห็นมา
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ลุง
เถียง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 
โอ้ย เดี๋ยวมึงนะกูคนแถวนี้เขาบอกจะแอบยิงมึงอ่ะ
เอาปิดปากเลยปิดปากเลยเถียงอ่ะเถียงตบปากเลย
ใครไม่ใช่เขาเสสายหน้าให้เราดูกันหมด
เฮ้ย เก็บเสื้อผ้าไป โยเสื้อผ้าอยู่ไหน
ไม่ต้องเก็บนะบ้านกูนะกูจะไปอยู่บ้านใครล่ะ
ไปเก็บเสื้อผ้าเลยออกจากบ้านฉันไปเลย
ไปเจ๊
มึงก็ออกไปสิ
นี่มันบ้านฉัน
พี่โนจะมา
โอ้ยมาทั้งปี
เออเดี๋ยวก็มาแล้ว
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว
สักนิรัตดาววัฒนา
ไม่ต้องทางนี้แล้ว
เฮ้ย
ไม่ต้องทางนี้แล้ว
มึงก็ไม่ใช่มึงแล้ว
อ่าติดต่อระยะปากแล้ว
หนึ่ง
ไปเจ๊ออกจากบ้านเข้าไปดีกว่าปะ
ออกไปเลยโยมมึงพาไป
ไปเจ๊ไป
ไม่ไปไหนนะ กูจะไปไหนได้ยังไงละบ้านกูคือบ้านหลังนี้
นี่ไม่ใช่บ้านเรา ไป
มึงก็ไม่ใช่บ้านมึงอะไปสิ
ก็นั่นน่ะสิไม่ใช่บ้านเราเราต้องออกแล้ว
เอ้ยมึงจะพูดกันได้
มันเถียงทุกคำเนี่ย
โอ้ย
เถียงกันอะ
เนี่ยเดี๋ยวคนมาแอบยิงปริยายพระสงฆ์บอกกับเรา
อ่า บริยายจะบรรยายอะไรฮะดูปากดูปากดูปาก
มึงทำอย่างนี้นะ คนเขาจะแอบยิงกันนะเนี่ย
ดูน้ำปากดูน้ำปากมันไส้นะดูน้ำปากดูปากดูน้ำปาก
โอ้ย
ดูน้ำปาก
เดี๋ยว พี่โนดพี่ดนัยก็มาหมดแล้ว
อันนี้ไม่ใช่เครื่องขยายเสียงที่ทำแบบเพลง อันนี้คือไม้เรียว เอาไม้เรียวเอาเอาเอาไว้ตีคนเดียว
เออ กูก็มีไม้ธรรมดาใหญ่โตโหฬารนะ
เงียบปากเงียบปาก
พระสงฆ์คุยกับเรามาเยอะเลยสอนเรามาเยอะเลย
เอาไง ออกจากบ้านฉันไปเลย
ไม่ออก
แล้วคุณจะขโมยเขาอีกไหม
ขโมยอะไรอ่ะ
พิซซ่าเนี่ย
ได้นะเจ๊
โอ้โหของกินในบ้านกูนะ
เอ้ย
เอ้ย
ของเขา
พ่อแม่ก็จะมากันแล้ว
มาถึงยัง
ชีวิตจริง กูรู้มันโว้ย
มาถึงยัง มาถึงยัง
เดี๋ยวเขากูมึงนะคนแถวนี้ก็บอกเลยจะแอบยิงอ่ะ
มาถึงยังเฮ้ยโยเอาไงขโมยเนี่ย
เจ๊
ขโมยพิซซ่าเขาเนี่ย
กินไปหรือยัง กินไปกินไปยัง
อะไรอ่ะ
ถ้ากินแล้วจ่ายตังค์เขาเลยดีกว่า ง่ายดี
ในบ้านกูกูจะไปขโมยของใครเล่า
เออเถียงเถียง
มึงก็เถียงเดี๋ยวก็มีตำรวจมาแอบยิงมึง พระสงฆ์บอกกับเราอย่างนี้เลย
นี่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 ครับนี่คือหลักฐานครับ คือคนก็มาหาหมอปลาพอดีว่าเขาลืมไว้ เขาก็กลับมาเอา ที่ไหนได้กำลังซัดเลย
เอาเจ๊โอ้โห
กำลังซัดเขาเลย แล้ว
แต่งเรื่อง
แล้วมีการพูดว่าเอาฉันนึกว่าคุณซื้อมาให้ฉัน
จากนินรัตดาวัฒนาดาในยมาโนดไม่ใช่ชีวิตที่มึงพูดเลย
มันต้องหักนี้แล้ว
พระสงฆ์คุยกับคนมันตายเยอะเลย
ชีวิตจริงคุณขโมยของกินเนี่ย
อ้าว
แล้วมึงมาขโมยบ้านกูอยู่ทำไม
อ้างว่าคนซื้อมาฝาก
เฮ้ย มึงนะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่า
มึงเดี๋ยวเหอะมึงเดี๋ยวเพอเพอๆไปกูจะเอาอะไรฟันหัวมึงเลย
เอาฟันเลยฟันเลย
พี่โนมาพี่
มันเคี้ยวนักมันเคี้ยวนัก
ศักนินมา ชีวิตจริงมันจะมาแล้ว
เอาไงวะย้ายไหม
เจ๊
หืม
เราไปขนของกันดีกว่า
ไม่ขนแล้วนะ
นี่ไม่ใช่บ้านเรา
โอ้โหใช่สิวะ
ใช่เหรอ
นี่คือความฝันนะ พระสงฆ์พูดกันเลยนะ รัตนาใจใจเย็นๆนะ
ตื่นตื่นตื่นยังตื่นยัง
เดี๋ยวคนแถวนี้มาแอบยิงมึง
ตื่นยัง
คนมาตายพูดกันหมดเลย
เฮ้ยตื่นยัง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 
ตื่นแล้ว
อ่าตื่นแล้วนะไม่ไม่ใช่ความฝันนะ
ไม่ใช่พี่
ไม่ต้องดีกับฉัน
โอ้ไม่ดีก็ไปสิ
ออกจากบ้านฉันไป เดี๋ยวนี้
เนี่ยคนบ้านนู้นก็กวักมือเรียกแล้วนะแต่สับด้วย
ออกจากบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้
ไม่ไปบ้านกู
ใช่เหรอ
ปลาครับในนี้มีกุมารครับ
ใช่สิ
มีกุมารตามผม
อ๋อมึงมาบอกเขาได้เลยอ่ะมึงเข้ามาบอกเขาเลย
นี่บอก
อ่ะมึงบอกเขาเลย
ให้เราเขารับเรื่องก่อน
อ่ะมึงบอกเขาเลยอ่ะมึงบอกรับแล้วมึงรับ
อ่ะเจ๊ลอง
มีมีมีคนทำมีมีคนทำกุมารใส่ผมครับ
มึงนั่งเลยมึงนั่งเลยอ่ะ เออ เออ
มึงพูดกันอย่างนี้มึงจะตายกันเร็ว กูชีวิตจริงนะพระสงฆ์คุยเรียกไปคุยส่วนตัวนะ
อ้าว
ฟังเขาก่อน
กับพี่โน
มึงบอกว่ามึงบอกอะไร
เจ๊ฟัง
ดนะ
บอกอะไร
ใช่ของผมไม่ได้ผมส่งให้ของผมชัดดี
เอามึงบอกเลย
เอาไปมึง
มึงบอกมึงบอกมึงบอกเขาเลย
ผมเห็นผมเห็น
ส่งให้ของผมถ่ายไว้
พี่พี่ใหม่กับพี่มดทำกุมารใส่ผมครับ
เอารับปัญหาเนี่ยเขามาปรึกษาเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มมึงบอกเขาเลยมึงบอกเขาเลย
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่อ่ะว่าอะไรนะ
เขาเขาไล่กูมาได้เลยเอา
นั่นไล่เลยเห็นไหมนะไล่ละ
เขากำลังไล่นะ
โอเค
ดูนะกูสวดสับมึงอะ
เอาส่งให้ส่งให้ป้ากันเลยเนี่ยเนี่ยเอาพูดมากเขาทำให้แดกแล้ว
เอาน้ำมาให้เจ๊
แดกน้ำด้วยเอามาให้อะให้เอาให้เอา
อ่ะป้าผมให้ครับพวกนี้ผม FC มาจากปรานบุรีครับเนี่ย
เอามาวางไว้เถอะบ้านกูหยิบกินเมื่อไหร่ก็ได้เดี๋ยวบ้านกูตำรวจขึ้นหมดแล้ว
ไม่ใช่ครับป้าครับเนี่ย ป้าครับเนี่ยผมเป็นตัวแทนจากยันฮีเลยนะครับ เนี่ย
อ่า
ผมมาจาก
จะยันหียันควยอะไร
อ่ะ
มึงนะพระพระเขาบอกว่าโดนใจรัตนานะใครพูดเป็นความจริงไงคุณน้ำตาล
มึงบอกเขาหน่อย
เขาจะแอบยิงเนี่ย
มึงบอกหน่อย
อ่ะผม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 ให้ครับป้าเนี่ยผม FC เลยนะครับเนี่ย
เออ เขาเอาน้ำยันหีไหม
เออมึงไปวางที่อื่น
เขาเอามาให้
ป้าเขาเอามาให้กิน
ป้า ป้าอ่ะป้าป้าช่วยเป็นผิดอันนี้ให้ผมหน่อยครับ
ชิบหาย
อ้าว
อ่ะป้าครับอ่ะผมอ่ะ
ถือ
ไปวางตรงนู้น
ไม่ได้ครับผมอยากให้ป้าให้ป้าถือครับ
ถือ ถือเป็น Predator
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวอ่ะคนนี้เดี๋ยวผมขอเปิดให้นะครับ
เดี๋ยวกูให้คนแถวนี้
อ่า
อ่า
พระสงฆ์เขาบอกแล้ว
อ่า
ป้าครับเนี่ย ผมเปิดให้นะครับ ผมเปิดให้เดี๋ยวป้าเช็ค
ไม่ต้องมา ไม่เนี่ยเดี๋ยวพระกำลังทำพิธีที่วัดแล้วนะ
ไอ้เหี้ยน้ำมึงจะขำได้คราวนี้แหละ
ผมไม่หมอปลา
เปิดเลยเปิดแดกแดกเลยนะ
เจ๊ชิมน้ำเขาหน่อย
เขาจะเปิดให้แดกแดกไปเลย
ลองชิมเขาก่อน อร่อยไหม
อ่าแดกไป
เฮ้ย มึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวพี่โดนมาพี่ไอ้มา
อ่าช่วยบอกหน่อยครับ
อ่า
ช่วยบอกหน่อยครับมาครับมันหอม
ไม่กินกูไม่หิว
หอมหอมครับหอมครับได้
กินหน่อย
ชิบหาย
ป้าครับอ่ะ
กินไปก่อน
นี่บ้านนี้กวักมือเรียกแล้ว
ป้าเนี่ยผมผมเปิดให้แล้วครับ
อ่ะเขาเปิดแล้วกินก่อนกินก่อน
ผมเปิด
ไม่กินกูไม่กิน
อุ้ย
เอา
น้ำดีนะครับเนี่ย
ชิมก่อนชิมก่อน
ไม่กิน
เอา
เอาลองลองลองชิมหน่อยครับป้า
กินก็กินหน่อยดิ
โอ้ยมึงนะเดี๋ยวคนแถวนี้ไม่แอบยิงโดยปริยายเลย
อ่ะกินน้ำเขาหน่อยเขา
ชิมทีเดียวชิม
ชิมหน่อยครับป้าครับ
อุตส่าห์เอามาให้
ทีเดียวทีเดียว
ไม่กินนะอิ่มแล้ว
ไม่ไม่ได้ครับป้าเดี๋ยวป้าเจ็บ
เออเขาเปิดแล้ว
ไม่ได้ยังไงล่ะ
คอครับ เดี๋ยวป้าเจ็บคอ
ไม่ได้ยังไง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเจ็บคอครับ
โคตรโหด
เฮ้
ป้ากิน
เดี๋ยวคนจะมาฆ่ามึงตายแถวเนี้ย
เขาให้กินก็กินเลยเนี่ย
ป้าครับ
หายเดี๋ยวเธอนะเดี๋ยวคนมาช่วยกูนะ
ป้าเนี่ยผมมาจากจากยันฮีครับป้า
มาจากไหนมึงไม่ใช่บ้านกูอะ
อ่า
เนี่ยแล้วผมผมเป็นเลฟสีป้านะครับ เนี่ย
อ่าเขาไม่ FC อ่ะ
ทุนตีนเลยแหละ
อ่า
มึงนะเดี๋ยวคนช่วยกันวิ่งมากันหมดแล้ว
อ่ะป้าครับเดี๋ยวผมเปิดให้ครับป้าป้าลองเป็นเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผมหน่อย
มึงให้เขาแดกให้คนอื่นแดกสิ
เนี่ย
ก็เขาให้คุณกินนะ
เนี่ยหนึ่ง
กูไม่แดกแหละ
เนี่ยหนึ่งแพ็ค
ก็กินให้เขาหน่อย
สักนินและดาววัฒนาดาในยมาโนดเดี๋ยวก็มากันหมด คนไม่ใช่นี่พระสงฆ์ที่วัดบอกเอามือสับแล้วนะ
นั่นเอากรอกปากเลย
อ่ะครับผม ป้าครับ อ่ะ
ไม่กินไม่กินนะอิ่ม
ไม่อ่ะผมเอาให้แล้วเนี่ยหอมดอกดอกเก๊กหัวด้วยครับ
ไปให้คนเฮี้ยๆกินสิ
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ต้องให้ต้องให้ต้องให้คนคนดีๆกินครับ
กูไม่กินกูอิ่มแล้วแม่ง
กินหน่อย
โอ้ยมึงทำกูอย่างนี้นะ
ก็กินน้ำโชว์เขาหน่อย
ถ้ารู้ความจริงมันใต้มากันหมดแล้ว
เอา
ก็กินน้ำโชว์เขาหน่อย
กูไม่กินนะอิ่มแล้ว
เอากินน้ำกินน้ำหน่อยครับ ไม่ไม่ครับป้าป้าผมขอร้องแล้วครับ
มาขอร้องอะไรกู
ขอร้องให้กิน
มาขอร้องอะไรกู
ขอร้องให้กิน
ยาไม่ต้องจ่าย
นี่กูมีมีดนะกูไม่ได้จ่ายแล้ว
อ๋อเออนึกว่าจะจ่ายตังค์เขา
อ่ะครับป้า
นี่เรียบร้อยแล้วพี่
อีกอีกหน่อยอีกหน่อย
หานะหาอยู่
มึง
แต่ถ้า
อ่ะป้า
ทำกันอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มาแอบยิงโดยปริยายเลยเพื่อน
มาหาไม่ขายดี
ป้าครับ
พี่โนด
แล้วผมเป็นคนดีเขาเขาจะมายิงผมได้ไงครับตำรวจ
อ่า
ยิงเนี่ยคนที่แอบจะตายกันอ่ะ
ดีๆพูดดีๆหน่อย
มึงจะมาจิ้งกูนะ
ป้าอ่ะนี่ผมเปิดให้กิน
ไม่ทานนะ
เขา
เลยนะครับ
ไปให้คนอื่นทาน
เขาเปิดแล้วก็กินดิ
ไม่ครับให้ให้กินน้อยครับ
ก็กูไม่กินกูอิ่มแล้ว
ป้าก็กินหน่อยนะครับ
ไอ้สัตว์
เอา
ตาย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 
เฮ้ยมึงนะเด็กคนมาแอบยิงโดยปริยายเลยพระสงฆ์บอก
อ่ะป้าครับอ่ะผมโอ้โห
มาเอาเอาเอาเลย
อ่านั่นว่า
ผมมารอ
โอ้
อ่ะ
ชิมหน่อยชิมหน่อยเจ๊ชิมหน่อย
โหย
เอาชิมชิมหน่อยครับ
ไม่ชิมแล้วมึงชิมเถอะ
ไม่มัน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 ไม่ฮิต
ไม่ไม่ได้ครับกินหน่อยครับ
ไม่ได้
แล้วนะ
กินหน่อยครับ
ได้ยังไงล่ะเดี๋ยวคนก็มายิงโดยปริยายแล้วเนี่ยพระสงฆ์บอก
นะลองโทรหาอาจารย์สุรพลดิ
เออเอาเอาหน่อยครับเอาหน่อยครับ
ไม่กินแล้วอิ่มแล้ว
ป้าครับ ผมขอร้อง
ขอร้องอะไรอ่ะ
เออพอแล้วพี่
เดี๋ยวพี่โนดมา
เดี๋ยวแกไว้แล้ว
แอบยิงโดยปริยาย
พี่ตรงนั้น
เนี่ยได้อยู่ได้
เลยนะคนแถวนี้
มีตู้แช่น้ำด้วยอะ
แอบกินเหรอเจ๊
ไม่รู้ติดต่อใครได้
ผมมาให้วันแล้ว
โอ้ยนะ
แกให้คุยกับลูกไป
ชีวิตต้องพาจัดสรรในบ้านหนูด้วย
โอเค อ่ะ ไปไป
ให้ตำรวจมาเยอะๆเลยค่ะ
เนี่ย
สวดหกโมงหกโมง
ต้องคุยกับป้าคนเมื่อกี้แล้วนะ
โอเคเจ๊ไม่เอานะ
เขาซื้อเขาซื้อเขาซื้อเองเลยนะ
เออไปทานกันเถอะ
น้ำไม่เอาใช่ไหม
เดี๋ยวพี่โนดพี่ดนัยพี่ศักนินก็มาโดยบังเอิญ
เขาเขาให้ซื้อฟ้าไม่ไม่ว่าง
ป้าครับ
ปิดอยู่
ไม่เป็นไรพี่
ได้กี่นาทีแล้ว
เอาไว้เขาก่อน
ป้าครับ
อ่ะ
สิบเอ็ด
เองได้ไง
เออถ่ายคลิป
หมอ.